นี่คือเหรียญรุ่นแรกของหลวงปู่ทองมีที่ปลุกเสกครบ 1 ไตรมาส คือ 3 เดือนในพรรษาจริงๆ นะครับ ครบ 3 เดือนใน 1 พรรษาของท่านนะครับ ในปี 2568 นี้ นี่คือเหรียญรุ่นแรกของหลวงปู่ทองมี สุจิตโตครับ แห่งวัดบ้านแดงหม้อ อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานี ท่านเป็นพระผู้เฒ่าของจังหวัดอุบลราชธานีที่ยังดำรงธาตุขันธ์อยู่ ท่านเมตตาลูกศิษย์ทั้งหลายนะครับ สามารถไปสัมผัสความเมตตาของท่านได้นะครับ และผมเชื่อว่าหากใครได้สัมผัสในองค์ของท่านจริงๆ แล้วเนี่ย จะต้องเกิดศรัทธาและเกิดความปิติเป็นอย่างมากนะครับ และนี่ก็คือเหรียญรุ่นแรกซึ่งเป็นเนื้อทองชนวนนะครับ ฟังดีๆ นะครับ สร้างน้อยนะ เนื้อนี้สร้างแค่ 500 เหรียญเท่านั้นนะครับ สร้าง 500 เหรียญนะเนื้อนี้นะครับ ส่วนสร้าง 1,000 เหรียญนั้นเป็นเหรียญแจกทหารนะครับนะ แจกทหาร 1,000 เหรียญและแจกทาน 1,000 เหรียญ เป็นเนื้อทองแดงธรรมดา นี่คือทองชนวนที่แช่ในน้ำมนต์ทั้ง 3 เดือน จนน้ำมนต์นี่แห้งติดหม้อไปเลยนะครับ น้ำมนต์นี่แห้งไปเลยนะครับ นี่ครับสุดยอดพุทธศิลป์เห็นไหมครับ นี่คือสุดยอดพุทธศิลป์เนี่ย พระปิดตาเนี่ยแจกทหารจริงๆ ดูสิครับ อันนี้ไม่ต้องลงกล้องเลย เป็นเนื้อทองชนวนที่นั่งทับศาสตราวุธนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนะครับต่างๆ เนาะ ศาสตราวุธนะครับ เพื่อหยุดสิ่งชั่วร้ายนะครับ เจตนาของผู้สร้างส่วนหนึ่งนั้นนำไปแจกทหาร ส่วนหนึ่งนำมาเปิดให้เช่าบูชาเพื่อเป็นการเผยแพร่บารมีของหลวงปู่ทองมี สุจิตโต ถือได้ว่าเป็นศิษย์เอกของเสือกลับดำทองนะครับ เป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่ทิมแห่งวัดช้างให้นะครับ ทันนะ ทันหลวงปู่ทิม ผมเคยไปสัมภาษณ์ เป็นพระผู้เฒ่า เป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่บุญวัดแสงน้อย เนื่องจากหลวงปู่บุญวัดแสงน้อยนั้นท่านเป็นพระอุปัชฌาย์ของหลวงปู่ทองมี และหลวงปู่บุญวัดแสงน้อยถือว่าเป็นศิษย์เอกของท่านพระครูวิโรจน์รัตโนบลแห่งวัดทุ่งศรีเมืองนะครับ หลวงปู่ทองมีท่านก็ทันด้วยนะ ทันพระครูวิโรจน์วัดทุ่งศรีเมืองด้วยนะครับ เคยได้เสื้อยันต์มาด้วยนะครับ ของพระครูวิโรจน์นะครับ ผมเคยไปสัมภาษณ์มาแล้ว สวยงามนะ นี่มีให้ชม 2 เหรียญนะครับ มีให้ชม 2 เหรียญนะครับ เหรียญที่สวยงาม หากชื่นชอบและสนใจก็ทักกันเข้ามาได้นะครับ 064-774-4808 เป็นเบอร์โทรของผมนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวมาให้ดูกันนะครับ นี่ดูสิครับ นี่คือเหรียญ โอ้โห นี่ทองชนวนนะครับ ทองชนวนเนาะ ทองชนวน ดูด้านหลังนะครับ ดูด้านหลัง นี่ครับ ด้านหลังเนี่ยจะเป็นพระปิดตานะ ปิดทวารทั้งหมดเลยนะครับ คือเหรียญสวยมากนะ แต่ว่าถ่ายส่องกลางคืนเนี่ยมันไฟไม่ค่อยชัดเนาะนะครับ นี่นะครับคือเหรียญรุ่นแรก เสกอย่างเต็มๆ อัดพลังทุกคืนนะ ในพรรษาเนี่ยนะครับ ผมไปถามท่านหลายครั้งนะ เสกจนเหนื่อยเลยนะครับ แต่ละคืนนะครับ เสกคาถาไม่เยอะนะ เสกพระคาถา3บทนะครับ เสกพระคาถา3บทแต่บทละ108จบครับนะนี่คือความเมตตาของผู้เฒ่านะครับนะไม่ธรรมดานะครับนี่รุ่นแรกด้วยนะ ถือว่าเป็นรุ่นแรกนะ เปิดตัวเลยนะ รุ่นแรกในรอบ 95 ปีนะ แล้วก็ในรอบพรรษาที่ 35 นะที่ท่านได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุนะครับ สมัยก่อนเนี่ยท่านเป็นพ่อค้านะ สมัยตั้งแต่เป็นท่านบอกว่าท่านเป็นเด็กเนี่ย ผมไปสนทนากับท่านเนี่ยเป็นพ่อค้าขายน้ำย้อมผ้า มีวิชามีของดีติดตัวนะครับ ไปไหนใครก็รักก็หลงนะครับไป ขายน้ำย้อมผ้าเนี่ยเจออุปสรรคมากมาย แต่ก็ผ่านพ้นมาได้ด้วยวิชาของดีของท่านนะครับ เพราะฉะนั้นท่านมีของดีเรื่องการค้าขายเรื่องโภคทรัพย์ค้าขายเนี่ยไม่ต้องห่วงท่านเสกคาถาเข้าใส่ในเหรียญแน่นอน อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล นี่ครับ สวยงามนะ รุ่นแรกเหรียญหนาปึกเลย ไม่มั่นใจนะว่าเป็นคุณวิเศษหรือของเหรียญหรือเป็นเขาเรียกว่าปฏิกิริยาเคมีหรือเปล่าผมไม่ทราบนะ เหรียญจะรู้สึกเย็นๆฉ่ำๆนะแต่ไม่ได้เปียกได้ชื้นนะ หรืออาจจะเป็นเพราะอากาศภาคอีสานตอนนี้เนี่ยมันมีอากาศที่หนาวหรือเปล่า เหรียญจะเป็นเย็นๆนะ เพราะว่าเหรียญแช่น้ำมนต์เหรียญที่แช่น้ำมนต์อยู่3เดือนครับนะครับ3เดือนด้วยกันนะครับนะเพราะว่า ปลุกเสกในพรรษาเต็มๆเนี่ยคือ3เดือนเลย และมีพิธีปลุกเสกใหญ่อีกครั้งหนึ่ง ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยน่าจะราวๆวันที่6พฤศจิกายนนะน่าจะนะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับเสกใหญ่อีกครั้งหนึ่งก่อนที่จะนำมาแจกจ่ายให้ผู้ที่มีศรัทธาได้เช่าบูชา ถือว่าท่านทำเนี่ยทำละเอียดนะทำแบบไม่ธรรมดานะครับ มีอีกรุ่นหนึ่งที่เป็นเนื้อผงเนี่ยปลุกเสกพร้อมกันในพรรษา เนี่ยประสบการณ์ของผมเนี่ยคือผมนำไปให้ท่านจารให้ ท่านบอกว่าไม่ใช่ว่าจารแล้วให้เลยนะจารแล้วยังเอาเก็บไว้อีกอาทิตย์หนึ่งนะเสกให้เพิ่มอีกอาทิตย์หนึ่งนี่ครับเห็นไหมครับเมตตาจริงๆแล้วก็เวลาทำเนี่ยทำดีจริงๆทำสุดจริงๆนะผมโอ้ยอยากให้สัมผัสจริงๆเลยนะครับอันนี้อีกเหรียญหนึ่ง เนี่ยดูสิจะมีความเย็นแบบเย็นเย็นเขาเรียกว่าเย็นแบบฉ่ำๆเลยนะเนี่ยนี่ดูนี่ นี่ครับ สวยงามมากนะนี่ดูในตาของท่านนะโอ้โหสวยนะนี่คือทองชนวนนะครับรอบก่อนเนื้อทองแดงนะปิดไปหมดแล้วนะ ระวังให้ดีนะครับอาจจะโป้งป้างขึ้นมาก็ได้นะ <laughs> นี่เนี่ยไม่ธรรมดานะครับ ดูครับโอ้โห สวยงามจริงๆเลยนะภาพปิดตาเนี่ยองค์นี้หมายเลข265องค์นี้หมายเลข265ครับ นะครับสวยงามมากนะนี่ครับ สวยงามนะคราบขาวๆนี่เหมือนจะเป็นเทียนนะที่ติดมานะผมยังไม่ได้เอาออกนะครับเนี่ย นี่ครับ สวยงามมากนะครับต่อโค้ดด้วยนะนี่มีโค้ดต่อโค้ดต่อโค้ดนะครับนี่นะครับ ปั๊บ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  ดูครับ ดูครับ นี่ โอ้โห ชัดเจนนะ โอ้โห เข้มขลังมากนะ ผมบอกตรงๆ นะ ดูสิครับ นี่ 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 โอ้ย หลวงปู่นะครับ เมตตาบารมีนะ พระผู้เฒ่าผู้มีบารมีธรรมนะครับ ผู้มีบารมีธรรมจริงๆ นี่คือเหรียญรุ่นแรกเนื้อทองชนวน แช่น้ำมนต์นะครับ นี่เหรียญแช่น้ำมนต์นะ นี่เหรียญจิ๊กโก๋ใหญ่เลย เอาให้ฉายานะ นี่ผมคนแรกนะที่พูดนะ เนี่ยเหรียญจิ๊กโก๋ใหญ่เลยนะ นี่ นี่เห็นไหมครับ โอ้โห สวยงามจริงๆ นี่แหละครับเหรียญจิ๊กโก๋ใหญ่ หลวงปู่ทองมีนะ รุ่นแรกเลยนะ สวยงามมากจริงๆ นี่ดูอีกทีนึง นี่นะ โอ้โห สุดยอดจริงๆ นะครับ นี่ของหลวงปู่ ท่านบรรจงปลุกเสกอย่างเข้มขลังจริงๆ นะ ถ้าชื่นชอบหรือสนใจก็ทักกันเข้ามาได้นะครับ 0647744808 เป็นเบอร์โทรผมเหมือนเดิมนะครับ ขอบคุณครับและสวัสดีครับ